สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่แป้งและแก๊งเพื่อนๆเนี่ยกลับมาเล่นเกม Among Us อีกเช่นเคยวู้ฮู้ อะไรเนี่ยมาเป็นหมอลำเลย ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้เล่นโหมดธรรมดาค่ะ เพราะว่าเรามีโหมดวิ่งไล่จับ เป็นโหมดพิเศษนะคะ ที่มาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแห่งนี้
ใช่
เขาจะเป็นโหมดซานตาคลอสและเอลฟ์นะคะ จะไล่จับพวกกวางเรนเดียร์และกวางเรนเดียร์เนี่ยต้องทำ quest ให้ผ่านให้จงได้นะคะ ไม่งั้นแล้วก็ซานต้าจะเป็นฝ่ายชนะ และจับกวางไปทรมาน
เราจะบอกว่ากวางสามารถช่วยเพื่อนที่โดนจับได้ด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
มันก็เหมือนกับโหมดตำรวจจับผู้ร้ายนะคะ
ใช่แล้วครับ
ซานต้าหรือเอลฟ์เนี่ยจับกวางได้เนี่ยก็จะนำไปขังไว้ ซึ่งเพื่อนๆมีหน้าที่ที่เราต้องช่วยเพื่อนออกมาและทำ quest ให้เร็วที่สุดครับผม
ไป let's go
ไปพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตกใจแม่ผุด
เอียงวะ
สงสารแมวเลย
ผมเป็นเก้งผมเป็นเก้ง
มาแล้วครับ
ผมเป็นกวาง
เป็นกวางจะเป็นกวาง
กวางเหมือนกัน
แอม ผมเป็นซานต้ากับอีคิวสองคน
เรามีวิธีการในการทำ quest พวกเราต้องแยกกัน แยกกัน
ไป ไปเอลเอลไปจับกวาง
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ที่จุดเกิดเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยกวางอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวผมดูกล้องให้เดี๋ยวผมดูกล้องให้
สกรีน
เฮ้ยอ้าวโดนหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องไปดูกล้องเลย เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด
ทำผม
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ในห้องกล้องเว้ย มีคนอยู่ในห้องกล้องเว้ย
โอ้ยกวางเสียวกวางเสียว
มาแล้ว
เฮ้ยเรียบ
อย่าอย่า
จับแล้ว
ช่วยผมด้วย
โอ้โห
เอ้ย
ไปช่วยพวกนายเอง ขอฉันทำ quest แป๊บนึงโถ quest ของฉันยากมาก
มาช่วยหน่อย
ติดอยู่
ได้เลยได้เลยได้เลย
คน
แบะแบะ
ด้วย
ฉันคือกวางที่แสนน่าสงสาร และตอนนี้ฉันมาช่วยโอ้
เอ้ย
เพื่อนนะ
แล้ว
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
จับพร้อมกันสองคน
เด้งมา
ในคุก
วายมีคนโดนจับวาย
เฮ้ยแล้วใครอยู่ในห้องกับฉันเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะฉันเอง
วายอ่ะจับอีกหนึ่ง
หวัดดี
มีคนวิ่งมาชน
ไปเลยนะ ไปเลยนะ
ฉันตาโหดดิตอนนี้มันมายืนแถวๆหน้าปากทางนะคะ
พี่กิตพี่กิตพี่กิตหน้าคุกไว้
ฮะ เออ
แป้งเราทำไงดีเรามุดนะเรามุดไหม
ไล่เอง
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
มุดท่อเลยแล้วกันนะ
อันแน่
ปุ๋ย
ใจเย็นใจเย็น
เฝ้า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 
เฝ้าเลย
ฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ Help me Help me
ทำไมผมหลุดอะเนี่ย
เอาเจหลุดนะ
กำลังจะวิ่งไปช่วยแล้วดันหลุด
อ้าวเรียบร้อ
ใครก็ได้มาช่วยทีตอนที่เจหลุดออกนอกดาวอังคารไปแล้วเอามีเอลมาตรวจ
ย
เอวไม่ต้องช่วยเอวไม่ต้องช่วย
ออกไป
ซานต้าอีกคนนึงเขาหายไปไหน
เฮ้ยกวางไข่สามตัวสามตัวอยู่ไหนเนี่ย
สามตัวเหรอ
เฮ้ยพี่กิตหนูบอกอะไรให้นะพวกกวางอ่ะอยู่แถวแถวห้องห้องฟูฟูลองเดินไปสิ
อ่า
เอ้ยกวางอยู่ไหน กวางเงียบเลยนะ
ห้องฟูฟูแน่นอนอยู่ตรงนั้นแน่นอนชัวร์
ไปเอวไปทางซ้าย
โอ้ยรีบมาช่วยฉัน
เออได้ได้ผมดูทางซ้ายให้พี่เกด
ตายแล้วหายไปไหน
คนรอความช่วยเหลือ
ถ้าทุกคนไม่มาช่วยฉันตอนนี้ฉันจะกินน้ำมันแล้วนะ
Let's go
ผมอยากเป็นกวาง
โอ้ผมไม่ได้เป็นซันตาคลอสเลย
เป็นซานต้าจังคะ
ผม
พวกเราเรากวางโมโม
ผม
เรารีบไปทำ quest แล้ว
ทำ quest ตรงนี้แบบเสี่ยงมาก
อยากเป็นกวาง
ฉันบอกเลยนะว่า quest ที่ฉันทำอ่ะมีความขจี
ได้เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอล
เฮ้ยคุณช่วยไปทำ quest หน่อยทุกคน
ผมทำ quest
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เวลาโอ้ยโดนจับ
เฮ้ยเข้ามาตรงนี้ตรงนี้รอดเชื่อผม
อยู่ไหนกัน
อยู่กับเนี่ยตรงสู้เนี่ย
โอ้ผมเอล
อยู่พี่อยู่คิว
ไหน
เราจะพี่เราจะรอดลงมาพี่เชื่อผม
เราตายเราก็ตายด้วยกันคิว
ไปด้วยกันพี่
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องที่จับ
มี quest อยู่ตรงกลาง
เข้าไปในท่อแล้วครับทุกคน
สนามมุท่อเหรอ
ขอให้รอดนะพี่เจผมไปก่อน
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวพี่ตามไป
ระวังตัวระวังตัว ตอนนี้ซานต้ายืนอยู่หน้าท่อ
อืม
การฉันอยู่
อืมอยู่ไหน
อ่าเฮ้ยกวางกวางหนึ่งตัวกวางหนึ่งกวางหนึ่งตัวกวางหนึ่งตัวกวางหนึ่งตัว
ซานต้ามาแถวนี้
คิวคิว
ไปไป
โอ้โหซานต้าเป้าอ่ะ
เออ
เออ
เป้า
เจ
พ่อไปแล้วครับผมจังหวะนี้ถึงเวลาของพวกกวางพวกกวางต้องรีบมาช่วยฉัน
เฮ้
ด่วน
ยคิวคิวระวัง
โดนโอ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยพี่
ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
พยายาม
เอลเอลมันเฝ้าหน้า
โอ้ยกากแข็งกากแข็ง
เอลตอนนี้คือแบบว่าตรวจตา
จับโดนจับโดนจับแน่นอนโดนจับเรียบร้อยเฮ้ยเหลือเหลือกวางกี่ตัวเหลือกวางกี่ตัวครับ
ว่าไงว่าไง
เขาจ้างมาเท่าไหร่เขาจ้างมาเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ให้ห้าสิบให้ห้าสิบเฝ้าได้ไหม
อ้าว
โดนจับ
ซานต้าชนะ
สุดท้ายก็โดนจับจนได้ ไอ้พวกบ้า
เอวแข็มอ่ะ
เดี๋ยวแคม
เอวแข็ม
อยากไล่จับบ้างจังเลย
อยากเป็นซันต้าครับผม
อยากเป็นซานต้าครับโอ้โห
ได้เป็นกวาง
เฮ้ย
ใครอ่ะ
กวาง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 
ใครเป็นซานต้าผมอ่ะ
ใครเป็นเอลครับ
ผมผมเป็นไม้ผมเป็น
เขาแบบ
ลุยเลยพี่ตามจับกวางกันดีกว่า
ซานต้าครับซานต้าครับผมผมบอกเลยนะครับว่าผมจะพาซานต้าไปให้ของขวัญเด็กๆให้ได้เลยนะครับ
ครับ
ไอ้จ้าจ้าจับ
ผมดูกล้องอยู่
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปไล่ทางซ้าย
โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะซันต้า
ไอ้พี่กวางตัวนี้สแกนไป
ไปไหนไปไหน
ทำไมไม่โดน
กวางหรือเปล่า
โอ้โหปล่อยให้ฉันได้เลย
เราทำงานก่อนเราทำงาน
คนดีทุกคนดี
กวางที่ดีต้องทำงานครับ
พี่ไม้พี่ไม้อยู่อยู่ขวาหมดเลยพี่ทางซ้ายไม่มี
มีใครต้องการ
ที่ไล่ตามกวางอยู่แต่มันไม่โดนจับ
ตอนนี้
ตอนมาพี่ตอนมาพี่ตอนมาตอนมา
วนอยู่อยู่แถวห้องน้ำมัน
มันวนอยู่ตรงห้องน้ำมัน
น้ำมันเหรอได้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 พี่เดี๋ยวผมจับหนึ่งนี่ครับผม
มานี่
โดนจับเราต้องรีบไปครับทุกคนทำ quest
ช่วยด้วย
ทำหน้าที่ซานต้าอยู่
ช่วยด้วยห้อง
ไหนอยู่ไหน
มันจะโดนจับสิวะ
ซานต้าได้ทั้งวัน
อุ้ยโถ่เอ้ยโดนจับเลย
เฮ้ย
พี่ไม้เขาอยู่ไหนพี่ไม้
ผมโดนจับอยู่
ใครมาช่วยก็ตายเรียบ
ไม่สามารถออกจากห้องได้วันนี้
เดี๋ยวผมไปไล่ทางซ้ายพี่ผมไปไล่ทางซ้าย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะที่เหลือ
คุณนายก็โดนจับเหมือนกันเหรอ
เราโดนจับ
มาห้องน้ำมัน
พี่อย่าอย่าลืมกลับไปเช็คที่ห้องเป็นระยะระยะอันเดอร์มีต้องไป
โอ้เอ้ยเหลือใครบ้างอ่ะ
เฮ้ยคิวคิวรายงานด้วยอยู่ไหนกวาง
ด้วย
ด้วย
ยังไม่เจอพี่เดี๋ยวผมไปหาทางขวาให้ผมแวะไปดูหน้าห้องน้ำมันแป๊บนึง
ไปต่อไป
อ่าไม่มียังไม่มีใครมาพี่ยังไม่มีใครมาเดินเช็คก่อน
มาช่วยเราหน่อย เราอยู่ห้อง
เดินเช็คก่อนยังไม่มีใครมา
กวางเพื่อเรียกร้องอิสรภาพ
กวางอะไรแล้วออกวะ
เอากวางน้องอ๋องเหรอ
พี่ซันต้ามาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้มานี่
เฮ้ยกวางตัวสุดท้ายพี่กวางตัวสุดท้ายอยู่กับผม
ช่วยหน่อย
กวางตัว มันพี่มาช่วยเพื่อนแล้ว
เย้ผมชนะผมรอด โอ้
ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะไม่ช่วยพี่ช่วยแล้ว
ก็เป็นฝ่ายชนะเพราะว่าพี่กิตสามารถทำ quest quest สุดท้ายสำเร็จ
โอ้สุดยอด
โอ้ยแต่เมื่อกี้คือแบบว่าแตกมือมากนะ
รอดตัวเดียวรอดตัวเดียวอะ
ตอนนี้ยังคงเป็น
แบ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 
คง
จริงแล้วเนี่ยพวกเราคือมีชาติกำเนิดเป็นเผ่ากวางหรือเปล่าเราคือกวางมูส
ใครเป็นเอลฮะ
ไงถึงจะได้เป็น
โอปอ
ตอนนี้โอปอเป็นเอลนะคะแล้วใครเป็นซานต้าครับเนี่ย
พี่อีกแล้ว
ไม่ได้เป็นซานต้าเหรอ
ไม่ได้เป็นเลยโว้
ใช่ไปดีกว่า
ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร
ผมเป็น
ขวาก่อน
ผมเป็นกวาง
หลบหลบหลบหาทางกระเป๋าตอนนี้ไป
อย่าขึ้นไปตาตามาอย่าขึ้นไป
ไหวเยอะมากเลย
เดินออกมาหน้าประตูเดินออกมาหน้าประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดัก
หัวอะไร
โดนดักอย่าตาตาอย่ามาไล่ผมโอ้ยวิ่งโคตรไวเลยวิ่งโคตรไวเลย
ไหน
ในตำนานมาแล้ว
ห้องน้ำมันพี่ห้องน้ำมัน
ได้เลยได้เลย ตอนนี้เราวีแล้วพวกกวางน้อยพวกเรากำลังจะไปช่วยชีวิต
มารอหน้าประตูมารอหน้าประตูมารอหน้าประตูตาตามาแล้ว
ในตำนานมาแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เรามาพร้อมกับการช่วยเหลือใครที่อยู่ในนี้
อ๋อไปที่อื่นเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกัน
ตอนนี้
ไปโดนจับ
ห้องน้ำมันแล้วทุกคน
ด้วย
อยู่ในความปลอดภัย
ผมทำ quest
เฮ้ย
ผมก็ยังแหลกโอ้โหนั่นแหละ
มาช่วยแล้ว
เออแต่คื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 อ
กวางมาโปรด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ
แผล
เดินเข้ามาใกล้ฉันมันไม่ตายอ่ะมันจะดักฉันมันจะดักฉัน
ฉันทำ quest ฉันทำ quest ยังไงล่ะ
โอเคไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเอ้ยโอ้ยแหม
ตุ้มเหลือ quest อีกสองเหลือ quest อีกสอง
ขอโทษนะ
ต้องการความช่วยเหลือ
ทำไมผมต้องเล่นยิงขยะด้วยเนี่ย
เฮ้ยช่วยผมก่อนดีกวางช่วยผมก่อน
อยู่ไหนคุณอยู่ไหนกัน
เร็วเร็ว
ฉันทำ
ฉันจะเหลืออีกสอง quest ไม่งั้นพวกนายจะไม่ชนะแน่นอนถ้าไม่มีฉัน
พวกนายอยู่ไหน
เอาดิ
พี่กิตห้องเดิมห้องเดิม
ฉันทำ quest เสร็จหมดแล้ว
ช่วยด้วย
ไอ้โอปอ
ไปลงไปกวาง
โอเคตอนนี้
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มาช่วยแล้ว
สวยดีครับผมมีคนช่วยก็สวยดีครับผม
วิ่งดีครับเอลวิ่งดี
โอ้ยเราโดนจับอีกแล้ว
ห้องไหนห้องไหนอะคิว
อยู่ห้องห้องไอ้นี่คอมมูคอมมูพี่คอมมู
ได้เลยได้เลยคอมมูคอมมู
คอมมูสวยดีครับพี่ออกไปดีครับผมไอ้ยโดนจับอีกแล้วอะไรวะ
สแกนเป็นกวางที่ดี
เอา
กวางที่ดีต้องสแกนตัว
โดนจับอยู่ห้อง
ไอ้หนีไปอย่าอย่าอย่า
ห้องยิงอุกกาบาต
เรียบร้อยแล้ว quest ของฉันหมดแล้ว
เดี๋ยวไป
ช่วยด้วย quest ไล่เอลไล่
กระบาดยาซานต้าเข้ามาเช็ค
อย่า
ไม่เป็นไรนะ
เอา
ไม่เป็นไรนะทุกคน
ออกมาใช้ชีวิต
เอลทำ quest ไม่ใช่
โดนจับอ่ะห้องน้ำมัน
ห้องน้ำมัน
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
ห้องน้ำมันห้องน้ำมัน
ช่วยฉันที
ยอดไป
เรียบร้อย
ออกมาใช้ชีวิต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  โอ้โห ผมรอดอีกแล้วครับผม
อีวาอีกแล้วเหรอ
ยังเหนื่อยอ่ะ
quest สุดท้ายครับคุณคือวีรบุรุษของ
สุดยอดมาก
เองผมเอง
ของเรา
โอ้หนูไปช่วยกวางตั้งหลายรอบไม่เป็นวีรบุรุษแล้ว
<laughs>